สวัสดีครับ เดี๋ยวมารีวิวกันนิดหน่อยนะครับ เรื่องแขนเก็บเชือก แบบ ปกติแบบธรรมดานะครับ แบบออโต้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบธรรมดานะครับ ที่ทำปกติ มันจะอยู่ด้านบนนะครับ กับตัวนี้นะครับ แบบออโต้ ความคิดส่วนตัวนะครับ ก็คือเอาง่ายๆนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ขึ้นยาง แล้ว คราวนี้ตัวนี้มันมียางกันกระชากครับ ที่ดึงไว้ เห็นไหมครับ มันจะมีแรงดึงไว้ เวลายิงไปเนี่ย ลูกออกจริงครับ แต่ว่ามันเหมือน แรงส่งมันก็น้อยกว่านะครับ เพราะว่ามันมีแรง หนีบของตัวนี้เอาไว้ ดูนะครับ อันนี้เหนียวไปแล้วนะครับ ถ้าปกตินี่ ถ้าขึ้นยางลูกถึงจะออกนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือตัวนี้มันหนีบเอาไว้ อันนี้คือตัวปกตินะครับ จะให้ดีไม่ต้องใส่เลยก็ได้ครับ มาเกี่ยวตัวนี้มันจะดีเลย กับตัวนี้นะครับ เป็นแขนออโต้ครับผม ลักษณะ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ยางกันกระชาก ยางยังไม่ได้ขึ้นลูกเหมือนกันนะครับ ให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่มีแรงที่ว่า ไปหนีบกับลูกนะครับ พูดง่ายๆผมคิดว่ามันน่าจะแรงกว่าตัวนี้ สักนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันไม่ต้องไปบีบกับลูก เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นอิสระกว่า ก็ ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ แบ่งปันประสบการณ์ครับผม ผิดถูกขออภัยครับ ขอบคุณครับสำหรับคนที่ทักถามกันเข้ามา สวัสดีครับ